สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจารุวรรณ ช้างพินิจ ตำแหน่งนักวิชาการสรรพสามิต สังกัดสำนักงานสรรพสามิตภาคที่ 6 วันนี้ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งและอยากขอพาทุกท่านไปรู้จักกับโครงการดีๆ ที่จัดทำขึ้นเพื่อสิ่งแวดล้อมและหน่วยงานของเรา นั่นก็คือโครงการตลาดนัดรีไซเคิลค่ะ โครงการนี้ไม่ได้เป็นเพียงการจัดการขยะเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่ที่เราได้ร่วมกันเรียนรู้ แลกเปลี่ยนและสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เราเชื่อว่าทุกๆ คนมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลง และการเริ่มต้นเล็กๆ จากพวกเราทุกคนแน่นอนค่ะ เราจะเริ่มต้นจากการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี ไม่เพียงแต่ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม แต่ยังสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับขยะที่เราคัดแยกได้อีกด้วย มาแยกขยะตามสีกัน เพื่อให้การคัดแยกขยะเป็นเรื่องง่ายและเป็นระบบ เรามาทำความเข้าใจการแยกขยะตามสีถังขยะมาตรฐานกันค่ะ ถังสีเขียว ขยะเปียก ขยะอินทรีย์ เช่น เศษอาหาร เศษผัก ซากพืช กิ่งไม้ การจัดการนำไปทำปุ๋ยหมัก หรือนำไปแปรรูปเป็นพลังงานชีวภาพ ถังสีเหลือง ขยะรีไซเคิล เช่น ขวดพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋องโลหะ กระดาษ กล่องกระดาษ ถุงพลาสติก การจัดการรวบรวมเพื่อนำไปรีไซเคิล ถังสีฟ้าหรือน้ำเงิน ขยะทั่วไป ขยะย่อยสลายยาก เช่น ถังขนม ซองบะหมี่สำเร็จรูป กล่องโฟม การจัดการนำไปจัดการอย่างถูกวิธี หรือแปรรูปเป็นเชื้อเพลิง ถังสีแดงหรือส้ม ขยะอันตราย เช่น ถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่ หลอดไฟ กระป๋องสเปรย์ ภาชนะบรรจุสารเคมี การจัดการรวบรวมเพื่อนำไปกำจัดอย่างปลอดภัย โดยหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยเฉพาะ เนื่องจากมีสารเคมีปนเปื้อน มาลงมือทำเพื่อโลกของเรา การคัดแยกขยะไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ แค่เริ่มต้นจากที่บ้านของเราเอง เพียงสละเวลาเพิ่มอีกนิด คิดก่อนทิ้งและแยกขยะให้ถูกถัง แค่นี้เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยดูแลโลกของเราให้น่าอยู่ขึ้นได้แล้ว มาร่วมสร้างสังคมที่สะอาดและยั่งยืนไปพร้อมๆ กันนะคะ